สวัสดีครับ ผม SC Game นะครับ ผมจะมาสอนวิธีโกงของนะครับเวอร์ชัน 2.10.4 นะครับ SCG กดเข้าไปเลยนะครับ สร้างแล้ว รู้ว่ามันจะแหลกๆนิดนึงนะครับ คือผมอัดคลิป เพราะผมไม่ซื้อแบบโปรมานะครับ ผมอัดคลิปแบบฟรีๆนะครับ จะมาโกงเกมเดี๋ยวนะ กดทุกคนไม่เห็น ตับแรก โกงได้แค่2อันขึ้นไปนะครับ นี่ เราได้มาแล้วใช่ไหม ก็ กดช่องที่2กดแช่ นะฮะแล้วก็ได้ของ ออกตกลงมาครับ นี่ไง เนี่ยครับ น้ำตาล64กับ25แต่ว่าทำให้ดูแค่นี้ ให้คนไปทำเองนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กันบ้างด้วยครับ กด ผมด้วยนะครับ ผมต้องขอบคุณมากที่คุณ ชมนะครับ